มากับสีเขียว Mineral Green Metallic นะครับ Harley-Davidson Sportster S รถปี ยี่สิบสอง ใหม่กริบวิ่งหมื่นเดียวเท่านั้น เดี๋ยวผมพามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อย อ่าดูเลขไมล์กัน นี่เลขไมล์ หนึ่งหมื่นหกร้อยไมล์เท่านั้นนะครับ สีเขียวสวยแจ่มๆเลยนะครับ สะท้อนแสงโคตรหล่อ Mineral Green Metallic ตัวต่อเยื้องแฮนด์ขับขี่สะดวกสบายมากนะครับ จากที่ผมคร่อมเมื่อกี้ ตัวต่อโทรศัพท์มีให้เรียบร้อย Crash bar Harley-Davidson การ์ดหม้อน้ำมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เบาะคนซ้อนมีให้ด้วย ครบๆเลยคันนี้ พักเท้าหลังมีมาให้ด้วย แล้วก็ตัวต่อบังโคลนหลังนะครับ ครบๆจบๆ สวยงามมากครับคันนี้วิ่งน้อยด้วยใหม่ด้วย เหมาะกับใครเหมาะคนที่อยากหารถ Harley-Davidson ขับขี่สะดวกสบายนะครับ รุ่น Sportster S มีเบาะซ้อนซ้อนแฟนซ้อนเพื่อนได้เลย สรุปว่าคันนี้เราเปิดไว้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ